3 นาทีนี้นะคะที่จะทำให้คุณไม่ต้องเสียเวลาไปทั้งชีวิตนะคะในการที่จะสร้างรายได้แบบ Passive ค่ะ วันนี้นะคะปอมีเครื่องมือค่ะที่จะทำให้ทุกคนสามารถสร้างรายได้แบบ Passive Income ได้นะคะ เครื่องมือที่พูดถึงนั้นก็คือแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า Moomall ค่ะ Moomall นะคะคือแพลตฟอร์ม e-commerce นะคะที่ตั้งใจนะคะจะสร้างขึ้นมานะคะให้คนไทยแล้วก็เพื่อคนไทยโดยเฉพาะค่ะ Moomall นะคะเล็งเห็นว่าเราเสียค่าการตลาดนะคะให้กับแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มตัว L หรือว่าแพลตฟอร์มตัว S นะคะ และ Moomall ก็มองว่าทำไมเราถึงไม่ดึงค่าการตลาดที่เราเสียไปให้กับแพลตฟอร์มต่างชาตินะคะ กลับมาให้กับผู้บริโภคคนไทย คุณเห็นไหมคะว่าแนวคิดของแพลตฟอร์ม Moomall นี่เป็นแนวคิดที่ดีมาก พอปอได้ยินแบบนี้นะคะ ปอก็เลยตั้งใจที่จะบอกต่อส่งต่อให้ทุกคนนะคะ ได้รู้จักกับแพลตฟอร์มดีๆ แพลตฟอร์มนี้ค่ะ คุณลองนึกภาพดูสิคะ 20,000 กว่าล้านบาทที่เราเสียไปในแต่ละปีวันนี้ Moomall จะดึงกลับมาให้คนไทย 70 ล้านคนค่ะ คนที่จะได้ค่าการตลาดนะคะจาก Moomall จะต้องเป็นสมาชิกของ Moomall ที่ชื่อว่า Pacer ค่ะ และการเป็น Pacer กับ Moomall ก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ วันที่ปอสมัครเป็น Pacer กับ Moomall ปอซื้อน้ำหอมขวดหนึ่งค่ะให้สามี ปอเดินไปซื้อน้ำหอมในห้างสรรพสินค้าใช่ไหมคะ ปอก็ได้น้ำหอมขวดหนึ่งแล้วก็จบกัน แต่ปอซื้อน้ำหอมในห้างสรรพสินค้าออนไลน์บนมือถือที่ชื่อว่า Moomall เนี่ยค่ะ ปอนะคะ นอกจากได้น้ำหอมนะคะ ที่เป็นของแท้ 100% แล้วเนี่ย ปอยังได้ลิงก์สำหรับการแนะนำบอกต่อให้คนรู้จักกับแพลตฟอร์มนี้ แพลตฟอร์มนี้นะคะคือตัวกลางนะคะ ที่จะทำให้กับผู้ซื้อและผู้ขายมาเจอกัน ที่สำคัญผู้ซื้อก็ได้ประโยชน์ ผู้ขายก็ได้ประโยชน์ค่ะ ดังนั้นนั่นแหละคือเหตุผลที่ปอมองว่าถ้าเกิดใครนะคะเข้ามาอยู่ใน Moomall นะคะ เข้ามาเป็นสมาชิกกับ Moomall และคุณบอกต่อเครือข่ายผู้บริโภคของคุณให้ทุกคนได้รู้จักกับแพลตฟอร์มนี้ มีคนเข้ามากินเข้ามาใช้เข้ามาซื้อจ่ายในแพลตฟอร์มนี้ และแพลตฟอร์มนี้เติบโตนะคะ คนที่บอกต่อผู้บริโภคของตัวเองเนี่ยแหละค่ะ จะมีรายได้เข้ามาแบบ Passive Income อย่างง่ายดาย เพราะว่าสินค้าที่ Moomall นะคะ เอามาไว้ในแพลตฟอร์มเนี่ย ก็เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วค่ะ เป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ รวมถึงมีร้านค้าบริการต่างๆด้วย และอนาคตเนี่ยค่ะ จะมีทุกสิ่งเลยที่อำนวยความสะดวกให้กับ Pacer นะคะ ดังนั้นนะคะ วันนี้ Moomall เพิ่งเปิดมาแค่ 1 ปี และมันเป็นโอกาสของคนไทยทุกคนค่ะ ที่จะเข้ามาเป็นสมาชิก และสร้างรายได้แบบ Passive Income ค่ะ มันง่ายมากนะคะ อย่างที่ปอบอกว่าแค่คุณซื้อกินซื้อใช้อะไรก็ได้ที่อยู่บนแพลตฟอร์ม Moomall นะคะ ให้ได้ในแต่ละเดือน 250 MP แค่นั้นค่ะ คุณก็จะสามารถ รับรายได้แบบ passive ได้อย่างง่ายดายทีนี้เนี่ยค่ะรายได้แบบ passive ของคุณจะมากหรือจะน้อยนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณเลยค่ะ คุณสามารถกำหนดเองว่าคุณต้องการรายได้แบบ passive เท่าไหร่ แล้วคุณก็ทำเท่านั้นค่ะ เห็นไหมคะทำมากได้มากทำน้อยได้น้อย ธุรกิจนี้ไม่มีการเอาเปรียบกันค่ะ ดังนั้นปออยากให้ทุกคนนะคะ ไม่พลาดโอกาสกับการที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกกับมูมอนะคะ มูมอคือสตาร์ทอัพค่ะ ที่เพิ่งเริ่มมา1 ปี แต่คุณรู้ไหมคะมูมอนะคะพัฒนาตัวเองอย่างตลอดเวลา และสตาร์ทอัพที่ดีค่ะ เขาจะพัฒนาตัวเองให้ไปถึงจุดที่เขามุ่งหวังไว้นั่นก็คือการเป็นยูนิคอร์นตัวแรกของเมืองไทยนะคะ ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้นะคะ และอยากสมัครเป็นสมาชิก ทักปอมาได้ หรือทักคนที่คุณรู้จักที่เขาเป็นสมาชิกกับมูมออยู่แล้วได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ปอขอบคุณมากค่ะ